ผักสดผลไม้สดจ้า ผักสวยๆ สดๆ ทั้งนั้นเลย สวยสดจากรถพุ่มพวงนะคะ พุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า พรุ่งนี้เช้า 2 โมงเช้า ออกจากบ้านนะคะ ผักสดถุงละ 10 บาท 10 บาทจ้า แล้วแต่สถานที่นะคะ แล้วแต่สถานที่ไปขาย บางทีก็ทำถุง 20 ก็ใหญ่หน่อย 10 บาทก็เล็กลงมาหน่อย แล้วแต่ลูกค้า ลูกค้าก็เลือกกินเอา มะเขือเปราะ มะเขือยาว หอมแดง กระเทียม หอมแขกนะคะ นี่หอมแดง นี่หอมแดงค่ะ ถ่ายใหม่ทุกวันนะคะ แต่ละคลิปถ่ายแล้วเขาก็ออกไปขาย ก็หมดไปซื้อใหม่ ก็มาทำอีก ถ่ายอีก ยายจำลองผักสดจ้า ผักสดจากรถพุ่มพวง ผลไม้ก็สด ผักก็สด สวยงามมาก สวยงามมากจ้า ผักสดๆ จากรถพุ่มพวงค่ะ นี่ก็กะหล่ำปลีทำได้หลายเมนูนะคะ ไปผัด ไปต้ม ไปแกง กินกับส้มตำสดๆ ก็ได้ จะไปนึ่งไปลวกได้หมดนะคะ ผักสดๆ จากรถพุ่มพวง หัวไชเท้าก็สวยสวย ถุงละ 10 บาท มะเขือยาว มะเขือเปราะ 10 บาท 10 บาทเลยจ้า หอมแดงกับกระเทียมนี้ก็ตามราคา ขายเท่าเดิม เพราะว่า 10 บาทนี้ก็จะน้อยกว่า 20 นะคะ อันนี้เป็นมะนาวนะคะ อันนี้เป็นมะนาว มะนาวสุกก็มี มะนาวดิบก็มี ไปซื้อมะนาวแล้วพี่น้อง เขาใส่ถุงเขียวไว้ เบิ่งแล้วมันก็คือเขียวเนาะ มันเบิ่งบ่ออกเด้ ผักสดผลไม้สดนะคะ จากรถพุ่มพวง สวยงามมากเลยกะหล่ำปีก็เพิ่งทำเสร็จนะคะ เพิ่งทำเสร็จทำเสร็จทุกอย่างเดี๋ยวนี้เลย ผักสลัด คนไทยก็เรียกผักกาดหอม ถั่วลันเตาไปผัดใส่หมูนะคะพริกหยวกพริกยำผลไม้สดจ้า ผลไม้สด ส้มน้ำตาลหวานหวาน สีคล้ำๆนี่หวานมากนะน้ำตาล ถ้าสีออกเหลืองอ้อยนะไม่เอา ไม่ใช่น้ำตาล ส้มธรรมดา มีหลายแบบพี่น้อง มีหลายอย่าง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ